หน้าที่ทางการจังหวัดสิงห์บุรีประกาศปิดเส้นทางผ่านตำบลท่างามอำเภออินบุรีที่มุ่งหน้าไปภาคเหนือตอนล่างหลังสะพานถูกกระแสน้ำซัดขาด สำนักงานบำรุงทางสิงห์บุรีต้องประกาศปิดเส้นทางถนนอินบุรีตากฟ้าหมู่ที่ 5 ตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีหลังสะพานคลองเชียงรากบริเวณกิโลเมตรที่ 5 ในตำบลทองเอนซึ่งคอสะพานมีปัญหาอยู่แล้วไม่สามารถทนกับกระแสน้ำที่มาจากประตูระบายน้ำบางโฉมศรีที่ไหลแรงและเชี่ยวกรากได้ถูกน้ำซัดจนขาดทั้งสองข้างส่งผลให้ชาวบ้านซึ่งอยู่อีกฝั่งของสะพานไม่สามารถเดินทางมายังอำเภออินบุรีได้ทำให้ชาวบ้านกว่า 300 ครัวเรือนในตำบลทองเอนต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ขณะเดียวกันกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทำให้ชาวบ้านไม่กล้าใช้เรือเพราะเกรงไม่ปลอดภัยนอกจากนี้ยังทำให้ผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์พิจิตร และพิษณุโลก ไม่สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้นะคะล่าสุดยังพบว่าคอสะพานบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 3 ก็เริ่มมีปัญหาแล้วเช่นกัน